อีกแล้วหนึ่งครับวันนี้
ไม่ได้
จะยกขวด เราต้องยกยังไงครับช่าง วิธีการยกเนาะห้าม
ยกอย่างนี้ ยก
ต้องจับลักษณะนี้เนาะ
จับแค่สองนิ้ว
เดี๋ยวหันฉลากไปทางนี้
ยกขึ้นให้ได้
มีอีกแล้วครับทีนี้เป็นยังไงเจ้าคิดว่าเฮ็ดได้บ่
เนี่ยมันยกไม่ได้
โอ้เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
บ่เคยเฮ็ด
ลองเบิ่งครับผมลองดูครับ
มีแต่กินอย่างเดียว
ยกไม่ได้
ช่างครับผมเขามีวิ
ยกไม่ได้
บ่ฮู้
ธีในการยก
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่เอาหลายนิ้วแค่สองนิ้วเนี่ยสองนิ้ว
ใช้2นิ้วครับผมแม่ลองดูครับผม
ยกไม่ได้แล้ว
มันมีวิธีเลย บอกว่าช่างบอกไหมช่างบอกไหมครับ
นะครับโอ้ถ่ายรูปเลย
บอกไหมบอกไหม บอกไหมบอกไหม
เอาเขาบอกเฉลย
มีวิธีเนาะ
ครับถู
เดี๋ยวให้ผมทำก่อนอย่าเพิ่งเฉลยเดี๋ยวให้คอยล่องก่อนนะ
เอา อ่า
นี่ก่อนเนี่ย
เอา
มันมีวิธีเนาะครับการยกขวดเนี่ยก็ให้จับจังซี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมนิ้วชี้เฮาวางหมองนี่ครับผมนิ้วโป้งครับนิ้วโป้งนิ้วโป้งหมองนี่
ให้ยก
เอาหัวหน้าเฮ็ด
อ่ะหมองนี่เลยครับผม
ครับผมสิเบิ่งอยู่นี่
ครับ เขาบอกว่ามันสิยกได้ อยู่นะเบิ้งบ่เบิ้งเนาะ
ผมเบิ่งนี่ผมเบิ่งนี่เอายกมา
ครับผม บ่ฮู้คือกันว่ามันสิยกจังใดบ่ฮู้สึกคันๆจังใดบ่ฮู้ครับผม
เอายก เบิ่ง
คันเนื้อคันโตคันขาจะบ่ฮู้เป็นจังใดครับ
ไปเลย
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เห็นหน้าผมบ่ครับนี่เบิ้งหน้าผมไว้ว่าผมสิเฮ็ดได้ พี่น้องเบิ้ง แมวโวย
ไม่ได้
ได้แต่คำคุยบัดนี้บ่ได้ครับเดี๋ยวเบิ้งครับเดี๋ยวเบิ้งต่อไปครับผมต่อไปดูท่านนี่ครับ
โอเคโอเค ไม่เอาแค่สองนิ้ว
ดูท่านนี่2 นิ้ว
ถ้าเอาถูกางเกงก่อน
ครับดูท่านนี่เพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะอู้เพิ่นถูกางเกงข่อยเอามาถูเสื้อแหม
ถูกางเกง นั่นแหละ
โอ้ยห่วยมันก็บ่ได้แล้วเบิ่ง
ถูกางเกงมันเป็นแรงเสียดสี
กางเกงมียี่ห้อบ่ครับกางเกงต้องนั่น
นั
มันก็ยก่ได้ไงวะ
น
เฮ้ย ป๊าดสุดยอดเลยครับ
เจ้ายกบ่ได้
สร้างนู่น
เอาเจ้า
บ่ได้แล้วเพิ่นถูส่งแหมข่อยถูเสื้อเพิ่นถูส่งข่อยถูเสื้อ
เอาเจ้ายกว่ะ นี่คนยกได้น่ะ
นั่นแหละ
ยี่ห้อหยังยี่ห้อหยังครับ
ไม่ได้ยก
กางเกงต้องมียี่ห้อบ่
รี
เกงไม่
ครับนี่
ไวรีไวรีไว
ได้ซักเกงไม่ได้ซัก
โอ้เกงบ่ซักครับว่ายกได้ป๊าดที่โทษเดี๋ยวเบิ่งของผมเด้อ
ไม่เป็นแรงเสียดสี มือเรามันลื่นไงถ้าเราไปถูมันเป็นแรงเสียดสีกับมือ
อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งผมอีกจักข้าวนึงพี่น้อง
ครับ
เบิ่งกางเกงผมเลยนี่
เอาฝั่งขวดนึงนะ เอาเฉพาะสองนิ้วนะที่จะยก
ต้องให้มันออกฮ้อนเลยบ่
ฮะ
ไม่ต้องร้อนมากนะให้มัน
ฮ้อนบ่
หนืดๆไม่ต้องร้อนเนาะ
บ่ต้องฮ้อนเนาะ
แล้ว พอแล้ว
โอ
จ้างเจ้าก็ยกบ่ได้
้
ได้เดี๋ยว
นี่คนยกได้นี่
ท่าน
อันนู้น
ถูไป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 ดีๆก่อน ถู
สองเที่ยวนะครับมีโอกาสอีก
ถูถูดีถูดีๆ
นี่คนยกได้
มีโอกาสอีกสองเที่ยวครับผม
ถูให้มันเป็นให้สองนิ้วให้มันรอย
อารถก็ยกบ่ได้
ยกนิ้วที่เอาถูกแล้วแหละ
มีโอกาสอีกสองเที่ยว
อันนู้นคนยกได้
เที่ยวแรกก็ได้แล้วครับผมเบิ่งเที่ยวสองผมสิเฮ็ดได้บ่
ถูลงไปบ่ได้อาบน้ำเก้ามือก็ยกบ่ได้
ได้อยู่แบบ
เอาสิเบิ่ง
เอ้าบ่ได้อาบน้ำเก้า
นี่
เรื่องเกง
มื้อเพิ่นว่า
เรื่องเกงลื่นหรือเปล่าเอาเกงยีน
บ่เบิ่ง
ผมว่ากางเกงมันบ่แม่นหรอกของเพิ่นมียี่ห้อเพิ่นบ่บอกครับกางเกง
บ่ได้
เกงยีนหรือเปล่า
เพิ่น เกงยีนยี่ห้อหยังเพิ่นบ่บอก
อย่างเงี้ยจะได้แต่เกงยีนเงี้ย
เพิ่นบ่บอกว่าเป็นยี่ห้อหยังครับ
จ้างก็ยกบ่ได้
นั่น
เนี่ย
คันว่าแม่นไอ้อันนู้นยกได้น่ะ
ว่าไปอ่ะ
โอ
ยก้ได้ผู้เดียว
ยมัน